นี้เราอ่านดูเนี่ยมันจะเป็น รากที่สี่ของหก รากที่สี่ของหกกำลังสาม นั้นขอไปเอ่อเปลี่ยนให้เป็นสัญลักษณ์ก่อน ให้ x เท่ากับรากที่สี่ของหก x กำลังสองก็คือรากที่สองของหกและ x กำลังสามคือรากที่สี่ของสองร้อยสิบหก ดังนั้นสมการนี้เราจะเขียนได้เป็น x กำลังสามบวก x กำลังสองบวก x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง อ่าแล้วก็ให้เราจัดรูปให้ออกมาเป็นอย่างทางขวาซึ่งจะมีตัวส่วนแบบนี้ นี้ในนี้เราจะกระจายกำลังสองเลยก็เกรงใจเราขอทำการจัดรูปข้างในก่อน จับคู่ไว้ ซึ่งคู่แรกดึงกำลังสองออกได้ x บวกหนึ่ง อ่ะอีกคู่หนึ่งมันก็เป็น x บวกหนึ่ง ก็แปลว่าถ้าเราดึง x บวกหนึ่งออกมันจะเหลือ x กำลังสองบวกหนึ่งแล้วทั้งหมดเนี่ยมันยกกำลังสองอยู่ เราก็สามารถกระจายได้เป็น x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ x กำลังสองบวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง เออเราจัดเสร็จแล้วแหละแต่มันไม่มีตัวส่วนไง นี้ตัวส่วนมันน่าจะเป็นการคอนจูเกตไหมนึกถึงภาพการคอนจูเกตเนาะ อันนี้มันกำลังสองบวกหนึ่งส่วนอันนี้กำลังหนึ่งบวกหนึ่งอ่ะครูขอมาคอนที่พจน์นี้เดี๋ยวคูณข้างหน้านะคะ ครูก็จะคูณด้วย เอ่อ x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองทั้งบนทั้งล่าง อันนี้จับคู่กัน พอจับคู่กัน นะเอาเอากำลังสองออกก่อนมันก็จะเหลือ x ลบหนึ่งคูณกับ x บวกหนึ่งแล้วค่อยยกกำลังสองใช่ไหม ซึ่งแปลว่ามันคูณกันเองได้ x กำลังสองลบหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสอง เนี่ยอันนี้คือพจน์สีฟ้า แต่ว่ามันก็ยังเหลือ x กำลังสองบวกหนึ่งที่ยกกำลังสองแล้วก็หารด้วย x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง อันนี้ก็มาคูณกันต่อได้อีกยกกำลังสองออกในวงเล็บก็เหลือหน้าบวกหลังหน้าลบหลัง นะมันก็จะกลายเป็น x กำลังสี่ลบหนึ่งที่ยกกำลังสองแล้วก็หารด้วย x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง เออ x กำลังสี่คืออะไร x กำลังสี่คือหกใช่ไหม เนี่ยเพราะ x มันคือแบบนี้ดังนั้นข้างบนเนี่ยมันคือหกลบหนึ่งยกกำลังสองแสดงว่าข้างบนมันได้ยี่สิบห้า ตามรูปที่เราต้องจัดเนี่ย a ตัวเนี้ยน่าจะเป็นยี่สิบห้าและทีนี้ข้างล่างมันก็ต้องมีการกระจาย หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลัง แล้วก็บวกหลังกำลังสองแล้วเราค่อยแทนเป็นรูทเข้าไปเนาะเดี๋ยวเอาขึ้นไปใกล้ๆ อ่าหน้ากำลังสอง x กำลังสองก็คือรูทหก ลบด้วย สอง x คือสองรากที่สี่ของหกแล้วก็บวกกับหนึ่งเป๊ะเลยป่ะแสดงว่า b เท่ากับหก อันนี้คือ a เท่ากับยี่สิบห้า แล้วก็ c เท่ากับหนึ่ง เขาให้หา a บวก b บวก c มันก็เป็นยี่สิบห้าบวกหกบวกหนึ่งคำตอบได้สามสิบสองค่ะนี่คือข้อแรก คำนวณพจน์เนี้ยเออซึ่งก็จะต้องทำข้างบนให้เสร็จหารถอดออกจากรูทไปเจอสองพันยี่สิบห้าคูณกัน ก็เพื่อความสะดวกเปลี่ยนเป็นตัวเลขแล้วกันนะ เรามีสองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่มันเป็นตัวกลางเราก็จะให้ a เท่ากับสองพันยี่สิบสี่ นะดังนั้น สองพันยี่สิบห้า มันก็จะกลายเป็น a บวกหนึ่งและสองพันยี่สิบสามก็จะกลายเป็น a ลบหนึ่ง อ่าเราจะเปลี่ยนตัวเลขทั้งหมดเลยให้เป็นสัญลักษณ์งั้นข้างหน้าเป็น a บวกหนึ่ง คูณอยู่กับ square root ของ เออครูถอดรากหกสองห้าออกไปอยู่ข้างนอกเลยนะเป็นยี่สิบห้าจะได้ไม่ติดเศษส่วนนะ นะข้างบนจะเป็น a กำลังสองลบด้วย a บวกหนึ่งที่คูณกับ a ลบหนึ่ง อันเนี้ย มันคูณกันได้ a กำลังสองลบหนึ่ง เปิดวงเล็บเข้ามามันก็จะกลายเป็น a กำลังสองลบ a กำลังสองแต่บวกหนึ่งหมดเหลือรูทหนึ่ง อ่างั้นคำตอบจะมาจากสองพันยี่สิบห้าหารยี่สิบห้าซึ่งได้คำตอบเท่ากับแปดสิบเอ็ด โอเคค่ะข้อสองผ่านไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดอยู่เจ็ดหลักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอเคสองก็เจ็ดหลัก ซึ่งมันจะมีไอ้ตัวเนี้ยมันจะเกิดจาก หนึ่ง เจ็ดหลักอ่ะหนึ่ง หนึ่ง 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 คูณอยู่กับเจ็ด แล้วยกกำลังสองทั้งคู่ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง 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 คูณอยู่กับสองแล้วยกกำลังสองทั้งคู่ดังนั้นเราจะดึงเอา ตัวร่วม เนี่ยยกกำลังสองออกก่อน มันก็จะเหลือสี่สิบเก้าลบสี่ได้เท่ากับสี่สิบห้า ซึ่งสี่สิบห้าเนี่ยมันคือห้าที่คูณกับเก้า งั้นครูเอาเก้าคือหมายว่าอันนี้มันมีอยู่สองตัวใช่ไหมและมีห้ามีเก้า เอาเก้าไปคูณกับหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งเอาห้าไปคูณกับหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งพูดยากมาก เราก็จะเปลี่ยนสลับรูปร่างมันได้เป็นเก้า เก้า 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 แล้วก็คูณอยู่กับ ห้า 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 นะ เออทำไมถึงทำแบบนี้ ก็เพราะว่าไอเนี่ยมันเกิดจากสิบกำลังแปด เออพูดผิดสิบกำลังเจ็ดลบหนึ่งใช่ไหมมันมีอยู่เจ็ดหลัก แต่ว่าเปลี่ยนรูปร่างเป็นสิบกำลังเจ็ดลบหนึ่ง แล้วไปคูณกับ ห้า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  งั้นเราก็กระจายเข้าไป งั้นพจน์แรกก็จะเป็นห้าห้าห้า ห้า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 แล้วตามด้วยศูนย์เจ็ดใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แล้วก็ลบออกด้วย ห้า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  นี่ไง อ่ะครูจะลบกันแล้วเนาะ มันก็จะตัดห้าตัวนี้เหลือสี่ แล้วที่เหลือก็จะเป็นเก้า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 ตัวสุดท้ายเป็นสิบ สิบลบห้าได้ห้า เก้าลบห้าเป็นสี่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  แล้วก็เป็นสี่ จากนั้นก็เป็นห้าอีกหกตัว นะผลบวกเลขโดดจะมีห้าตรงนี้หกตัวกับตรงนี้อีกตัวหนึ่งเป็นเจ็ดคูณห้า บวกกับมีสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สี่ เจ็ดตัวเจ็ดคูณสี่ ก็ดึงเจ็ดออกได้ห้าบวกสี่คือเก้า ซึ่งได้คำตอบหกสิบสามค่ะ ให้หาจำนวนคู่อันดับ x y ที่เป็นคำตอบของสมการนี้ ซึ่งมีเพียงสมการเดียวแต่มีสองตัวแปรก็ต้องจัดรูปดู โดยที่มีตัวช่วยคือ x กับ y เป็นจำนวนเต็ม โอเคจัดรูปดึง y ออกมาเนาะจัดว่า y เท่ากับเท่าไหร่อย่างเงี้ย มี y อยู่ทุกที่ดึง y ออก เกิดสองกำลัง x บวก ห้า x บวกหนึ่ง ไปเท่ากับสิบสาม แสดงว่า y เท่ากับสิบสามส่วน x กำลังสองบวก ห้า x บวกหนึ่ง จัดเสร็จแล้วไปไงต่อ x กับ y เป็นจำนวนเต็ม y เป็นจำนวนเต็มนะ เกิดจากสิบสามตั้งหารด้วยอันเนี้ยแปลว่ามันต้องหารลงตัวเนาะ ก็เลยแปลว่า x กำลังสองบวก ห้า x บวกหนึ่ง มันจะต้องเป็นตัวประกอบของสิบสาม เอ่อก็คืออะไรบ้างอะก็คือบวกลบหนึ่งบวกลบสิบสามมีทั้งหมดสี่แบบ เขาให้เราหาจำนวนคู่อันดับที่เป็นคำตอบ ว่ามีกี่คู่ไม่ต้องแสดงหน้าตา นะ โอเคนี้ครูก็จะตั้งเคสไปทั้งหมดสี่เคสนะคะเคสที่หนึ่งก็คือ x กำลังสองบวก ห้า x บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง เคสที่สอง x กำลังสองบวก ห้า x บวกหนึ่งเท่ากับลบหนึ่ง เคสที่สามคือ x กำลังสองบวก ห้า x บวกหนึ่งเท่ากับสิบสาม และเคสที่สี่คือ x กำลังสองบวก ห้า x บวกหนึ่งเท่ากับลบสิบสาม เออ คือ x มันต้องเป็นจำนวนเต็มด้วย ครูเขียนมาชาติหนึ่งแล้ว เพิ่งเห็นว่าตัวเองลืมเขียนเลขสอง เออ เติมเลขสองให้ครูหน่อย <laughs> อ่ะสอง สอง เติมเลขสองทุกที่เลย ขอบคุณมากๆ อ่ะ นะ เดี๋ยวยกตัวอย่างอันแรกให้ดูก่อน อันนี้เราก็ตัดทิ้งเป็นศูนย์เนาะ ดึง x ออก แล้วก็จะได้ สอง x บวกห้า เท่ากับศูนย์ ซึ่งคำตอบนี้ x เท่ากับศูนย์ คำตอบนี้ เอ่อ x เป็นลบห้าส่วนสอง ก็ใช้ไม่ได้ แต่ x เท่ากับศูนย์เป็นจำนวนเต็มไหม เป็น ดังนั้นคู่ลำดับ x y ที่เป็นคำตอบคือ x เป็นศูนย์ ในขณะที่ y เป็นอะไร ตอนนี้เราก็สมมุติให้พจน์นี้มันเป็นหนึ่งอยู่ใช่ไหม แสดงว่าได้ y เป็นสิบสาม เนี่ยคือคำตอบที่หนึ่ง แต่เขาถามแค่ว่ามีกี่คำตอบเนาะ แปลว่าก็ต้องเช็คทุกอันน่ะ ไม่เกินสี่แน่ๆ แล้วก็ไม่เป็นศูนย์แน่ๆ เพราะเจอแล้วหนึ่งคำตอบ ทำให้เป็น สอง x กำลังสองบวก ห้า x บวกสองเท่ากับศูนย์ ก็แยกตัวประกอบ ตัวหน้าแยกได้ สอง x กับ x นะ ตัวหลังก็เป็นหนึ่งกับสอง แล้วบวกทั้งคู่ ซึ่งอันนี้ได้ x เป็นเท่าไหร่ ลบหนึ่งส่วนสองไม่เอา อันนี้ x เป็นลบสอง เอา แสดงว่าเกิดคำตอบ x ลบสอง ขณะนี้เราสมมุติให้พจน์นี้มันเป็นลบหนึ่ง แสดงว่า y เป็นลบสิบสาม นี่คือคำตอบที่สอง คำตอบที่สามย้ายมาจะได้ สอง x กำลังสองบวก ห้า x ลบสิบสองเท่ากับศูนย์ แยกตัวประกอบ ก็เป็น สอง x กับ x เนาะ แล้วก็สามกับสี่ สาม สี่ แปดกับสาม บวกแปดลบสาม อันนี้ไม่เป็นจำนวนเต็ม ก็จะได้ x เป็นลบสี่ แทนพจน์นี้เป็นสิบสามได้ y หนึ่ง นี่เป็นคำตอบที่สามละ อันนี้ย้ายมาได้ สอง x กำลังสองบวก ห้า x แล้วก็บวกสิบสี่เท่ากับศูนย์ ซึ่งไม่สามารถแยกตัวประกอบให้เป็นจำนวนเต็มได้ นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่เกิดชุดคำตอบ แสดงว่ามีทั้งหมดสามคู่ลำดับ จำนวนเต็มบวก n ซึ่ง n ลบสามไปหารอันนี้ลงตัวได้ทั้งหมดมีกี่จำนวน ก็ไปดูเศษจากการหารไหม อันนี้ครูใช้วิธีจัดรูปเอาแล้วกันเนาะ เรามี n กำลังสามแล้วก็บวก สิบเอ็ด n แล้วก็ลบสิบห้าเราอยากจะจัดให้มันเป็น n ลบสาม n ลบสามไปเรื่อยๆอ่ะ เราต้องการ n ลบสามเพราะฉะนั้นครูขอเพิ่มพจน์ว่า เพิ่มลบ สาม n กำลังสองกับบวก สาม n กำลังสองนี่มันยังค่าเท่าเดิมใช่เปล่า เอาเนี่ยมาจับกันก่อน ดึง n กำลังสองออกก็ได้ n ลบสามและเสร็จไปแล้ว ตึง อันนี้มันมี สาม n กำลังสอง คือเราก็น่าจะต้องดึงบวก สาม n ออกอะให้ไอตัวเนี้ยมันเหลือ n แล้วเราต้องการลบสามแสดงว่าเราต้องการเท่าไหร่ลบ เก้า n ใช่ไหมอ่ะนะ เอาแค่นี้ก่อนนะลบ เก้า n เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราต้องไปเพิ่ม เก้า n เข้ามา ดึง สาม n ออกก็ได้ n ลบสามเสร็จไปคู่นี้ อ่ะทีนี้เราจะดึง ตอนนี้เรามีเท่าไหร่ มีอยู่ ยี่สิบ n เราก็จะดึง ยี่สิบ ออกก็จะเหลือ n แต่เราต้องการลบสามอะเท่าไหร่ถึงจะพอ เอ่อสี่สิบห้าไหม ลบสี่สิบห้า ก็คือ พอเราดึง n ลบสามมันก็คือต้องการใช้ลบหกสิบใช่ไหม นั้นเราใส่ลบสี่สิบห้าเข้ามา แล้วก็บวกสี่สิบห้าเข้าไป ไออันเนี้ยก็จะเป็นห้องถัดไป ปุ๊บ แสดงว่าสี่สิบห้าไม่มีคู่ให้ดึงแล้ว เนี่ยพอเรามองภาพว่าเอา n บวกสามไปหารเนี่ย อันนี้หารลงตัวนี้หารลงตัวนี้หารลงตัว แล้วก็เหลือเศษอยู่สี่สิบห้าทีนี้นักเรียนไปตั้งหารสังเคราะห์ก็ได้นะ ลองดูดิ n กำลังสามเป็นหนึ่ง n กำลังสองเป็นศูนย์ n กำลังหนึ่งเป็นสิบเอ็ดแล้วก็ n กำลังศูนย์เป็นลบสิบห้าแล้วเราจะหารด้วย n ลบสามอ่ะเอาสามมาหารอ่ะดึงหนึ่งลงมาหนึ่งคูณสามได้สามบวกได้สาม สามสามเก้าบวกได้สองเอ้ยบวกได้ยี่สิบ ยี่สิบคูณสามเป็นหกสิบอันนี้ลบสิบห้าบวกหกสิบเกิดเศษสี่สิบห้าใช่ไหมเกิดเศษเท่ากัน ทีนี้เราอยากจะให้มันหารลงตัว แปลว่า n ลบสามจะต้องเป็นตัวประกอบของสี่สิบห้านะ เออ n ลบสามจะต้องเป็นตัวประกอบของสี่สิบห้าโดยที่ n จะต้องเป็นจำนวนเต็มบวก โดยที่ สี่สิบห้า มันแยกตัวประกอบได้ สามกำลังสองคูณห้ากำลังหนึ่ง จะมีตัวประกอบที่เป็นบวกอยู่ หก ตัว ใช่ปะ แต่ว่าอย่าลืมว่า ไอ้ที่เป็นตัวประกอบในนี้มันคือ n ลบสาม งั้นค่าลบบางค่ามันอาจมันอาจจะ work ก็ได้นะคะ เดี๋ยวขอลบอันนี้ก่อน ก็ลองเขียนดู ไอ้ตัวลบน้อยๆอ่ะ เช่น n ลบสามไปเท่ากับหนึ่งหรือลบหนึ่ง หรือสาม หรือลบสามหรือห้า เอาแค่นี้ก่อนยังเขียนตัวประกอบไม่หมดนะ เดี๋ยวไล่เช็คก่อนว่าตัวลบมันยัง work อยู่ไหม แสดงว่า n เท่ากับสี่ n เท่ากับสอง n เท่ากับหก n เท่ากับศูนย์นี่เริ่มไม่ได้แล้ว ถ้าลบที่มากกว่านี้ n จะติดลบ เพราะฉะนั้นตัวลบเราไม่เอาแล้วนะ อันนี้ออกแล้ว อ่ะ ทีนี้ไล่ตัวประกอบที่เป็นบวกไปนะ มีหนึ่ง มีสาม มีห้า มีเก้า เอ่อ สิบห้า สี่สิบห้า มีตัวประกอบหกตัวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ซึ่งเราก็แก้ n ไป เอ่อ n ลบสามเป็นห้า n ก็จะเป็นแปด n เป็นสิบสอง n เป็นสิบแปด n เป็นสี่สิบแปด คำถามเขาถามว่ามีทั้งหมดกี่จำนวน นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้ก็หวัดเสียวอันนี้เนาะ ถ้าลืมเช็คอันนี้เราก็จะได้แค่หกตัวนะคะ นี่ตอบเจ็ด